จุดพิจารณานะครับสำหรับคนที่กำลังจะตัดสินใจซื้อไม่ว่าจะเป็น HRV รุ่น RS รุ่นท็อปหรือจะเป็นรุ่นเริ่มต้นนะครับของ CRV นะฮะ อย่าลืมกดติดตามหรือ Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งให้ผมด้วย เพื่อจะได้รับคลิปใหม่ๆแจ้งเตือน สวัสดีครับผมรายการ Linkไปเรื่อยนะครับ วันนี้นะครับผมจะมารีวิวในรุ่นของ CRV รุ่น S สองตอน ห้า ที่นั่งนะครับ กับราคา หนึ่งล้านสามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ และวันนี้นะครับที่ผมจะมาพูดมันไม่ใช่แค่ประเด็นแค่จะรีวิวนะครับ ผมจะบอกเลยว่ารุ่นนี้ทำไมถึงขายดี มันเกิดจากการที่ มีลูกค้านะครับ หรือว่าใครที่กำลังสนใจในรุ่นของ HRV นะครับ ตัวท็อปในรุ่น RS นะครับ กับราคา หนึ่งล้านหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะฮะ มันเกิดการ diff กันนะฮะในหลักแสนก็จริงแต่ออปชันที่เราจะได้มานะครับ เดี๋ยวไปดูกันดีกว่านะฮะ ว่าได้อะไรแล้วทำไมทำให้เกิดการลังเลและเปลี่ยนใจมาเป็นเจ้า CRV รุ่น S ห้า ที่นั่งรุ่นนี้นะครับ ไปดูกัน เอาละครับ เดี๋ยวเราเริ่มจากภายนอกกันก่อนละกันนะฮะ เริ่มที่ไฟหน้านะครับ เป็นแบบ Full แอล อี ดี นะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านไฟเลี้ยวนะครับ ไฟต่ำไฟสูงมี Daytime Running Light นะครับ ที่มานี่เลยฮะ กระจังหน้าที่ใหญ่นะครับ สวยงามมาพร้อมกับไฟตัดหมอกนะครับ ดูต่อเลยนะครับ ด้านข้างนะครับ ได้ล้อขนาด สิบเจ็ด นิ้วนะครับ ที่มาเป็นล้อลายทูโทน และที่สำคัญนะครับ ได้ดิสเบรกสี่ล้อนะฮะ แล้วก็ตรงนี้เป็นจุดเด่นนะครับ ที่ทำให้เราลังเลกับรุ่น HRV นะครับ นั่นก็คือ เรื่องของช่วงล่างนะครับ ที่ CRV นั้น มีชื่อเสียงด้านช่วงล่างมานานแล้วนะฮะ แล้วก็ต่อนี้นะครับ ได้ไฟเลี้ยว แอล อี ดี ที่กระจกมองข้างที่แบบมาพร้อมกับพับไฟพับไฟฟ้านะครับ พูดรีบพูดไปหน่อย แล้วก็นะครับจุดเด่นอีกนะฮะ ด้วยเครื่องยนต์ สองพันสี่ และรองรับการเติมน้ำมันทุกประเภทนะครับ ไม่ว่าจะเป็น อี สิบ อี ยี่สิบ อี แปดสิบห้า นะฮะ ยกเว้นดีเซลนะครับ แล้วก็จุดเด่นนะครับที่ตรงนี้ทำให้คนลังเลเลยนะฮะ นั่นก็คือช่วงท้ายเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่ามันมีดีอะไร ก่อนอื่นนะครับ เราจะต้องพกกุญแจไว้กับตัวนะครับ มาดูจุดเด่นนะฮะ ล็อกรถอยู่โทษที สำคัญนะครับ ต้องปลดล็อกรถก่อนนะฮะ ไม่งั้นเราจะเปิดไม่ได้นะครับ นี่เลยครับ นี่คือ จุดเด่นนะครับของ CRV นะฮะ ใครที่เคยดูรีวิวรุ่นก่อนๆนะครับ ก็สามารถเซตนะครับสูงต่ำนะฮะล็อกได้เช่นกันนะครับ แล้วก็เปิดได้ไม่ว่าจะเป็นจากฝาท้ายภายนอก ฝาท้ายภายใน เปิดจากที่ฝั่งคนขับนะครับ ได้ทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็ไอตรงนี้นะครับสามารถใช้เท้าเปิดและปิดได้ดูนะครับ นี่แหละฮะเป็นจุดเด่นที่ทำให้หลายคนต้องลังเลนะครับว่า จาก HRV RS แล้วเพิ่มเงินคุณจะได้ CRV เลยนะครับไม่ว่าในจุดเด่นของเรื่องตัวถังนะครับที่ใหญ่กว่านะครับช่วงล่างนะครับเครื่องยนต์ที่ใหญ่กว่านะครับ อ่ะเดี๋ยวดูกันต่อดีกว่าครับว่ามีอะไรด้านท้าย เสาอากาศคีบฉลามนะฮะที่มาพร้อมกับไฟท้ายนะครับออกแบบดีไซน์ที่เป็น เอ่อเอกลักษณ์ของ CRV อยู่แล้วนะฮะ นี่ฮะมาพร้อมกับ กล้องมองหลังนะครับ นี่เดี๋ยวมาดูด้านท้ายดีกว่าครับว่า มีอะไรโดดเด่นอีก เมื่อกี้ผมพูดไว้นะฮะวิธีการตั้งการเซตนะฮะผมขออนุญาตเซตให้ดูแล้วกันนะฮะนี่เลยสมมติว่าตรงนี้มันสูงไปนะครับเราก็ดึงลงมา เราต้องการลักษณะแค่นี้นะฮะอ่าแล้วก็กดจากตรงนี้นะกดค้างให้มันดังปิ๊บๆนะครับ อ่ะนี่คือล็อกแล้วนะฮะนี่แหละวิธีการเซตนะครับระยะสูงต่ำฝาท้าย เอาดูกันต่อนะครับ ภายใน CRV นะครับนี่เลย คุณจะได้ล้อแม็กแล้วนะครับไม่ใช่ล้ออะไหล่นะฮะเป็นล้อแม็กเลยนะครับนี่ และที่สำคัญนะครับ ใครที่ชอบการบรรทุกของเยอะๆนะฮะแล้วต้องการความกว้างนะฮะ คุณจะไม่ผิดหวังกับ CRV เลยนะฮะคุณสามารถที่จะพับจากด้านนู้นนะครับหรือว่าจะดึงจากด้านข้างก็ได้นะฮะ ขออนุญาตนะครับ เรียบนะครับเรียบไปเลยจริงๆนะฮะดูนะครับอีกฝั่งหนึ่งเราสามารถดึงจากที่ข้างเบาะได้นะครับ กว้างไหมล่ะนอนได้ต้องบอกกันเลยอย่างเงี้ยว่าเรานอนได้นะครับ ดูนะครับนอนได้ไหมนะฮะ ขออนุญาตนะครับปุ๊บ นอนได้นะครับ ได้อยู่ได้อยู่ก็เฉียงเฉียงนิดนึงนะฮะนี่ดูจากเท้านะครับก็นอนได้อะถ้าเรานอนเฉียงเฉียงอะ โอเคโอเคนอนได้ เอาละครับเดี๋ยวเรามาดูภายในกันดีกว่านะครับ ก่อนจะเข้าไปนะผมบอกเลยนะครับรุ่นนี้เป็นเบาะไฟฟ้าเอ่ออาจจะเหมือนกับ HRV นะคะแต่ก็จะบอกว่าดีไซน์อ่ะมันดูดีกว่าเยอะเลยจริงๆนะครับ นี่ที่สำคัญนะครับไฟตรงนี้ ปรับระดับได้นะฮะไฟหน้านะครับที่ปกติแล้วเราจะเห็นกับรุ่นที่เป็นไฟโคมโปรเจคเตอร์นะครับแต่เนี้ยไฟหน้าเป็นแบบ Full แอล อี ดี แต่ก็สามารถปรับได้นะครับ สามารถเปิดฝาหลังได้ตรงนี้นะฮะฝากระโปรงหลังนะครับอยู่ภายในกันแล้วนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตสตาร์ทรถก่อนเพราะร้อนมาก นี่ เรือนไมล์ก็สวยนะครับเดี๋ยวเริ่มจากฝั่งนู้นเลยนะฮะ ตรงนี้นะฮะจุดเด่นเลยนะครับที่ HRV จะไม่ได้ก็คือคอนโซลที่เป็นแบบบุนิ่มตรงนี้นะฮะ นี่ ทั้งหมดเลยนะครับเป็นแบบบุนิ่มนะครับ ได้ลำโพงนะครับเก้าจุดเลยนี่ลำโพงเก้าจุดเลยนะครับ แล้วก็ ไฟหน้าห้องโดยสารนะครับเป็นแบบ แอล อี ดี นี่เลย ไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าด้านหลังนะครับนี่เป็นเหมือนกันเลยนะฮะ นี่ อ่ะไล่กันต่อเลยนะครับ หน้าจอก็เป็นแบบทัชสกรีนนะครับอันนี้น่าจะเหมือนกันแต่ได้หน้าจอหน้าที่ผมสังเกตได้ตัวนี้น่าจะใหญ่กว่าแล้วก็ อ่ะมาดูจุดที่มันแตกต่างนะครับตรงนี้นะฮะผมว่าน่าจะไม่เหมือนกันเลยกับ HRV นั่นก็คือนี่ Climate Climate ไว้ทำอะไรนะครับลองดูนะผมกดแล้ว เราสามารถแตะได้สำหรับคนที่ มองไม่ค่อยเห็นตรงนี้นะฮะหรือว่าไม่ถนัดมองไม่ชัดก็สามารถแตะไปเปลี่ยนตรงนี้ได้ เพิ่มลดอะไรได้ทุกอย่างนะครับ เอ ซี เปิดปิดได้นะครับนี่ ประมาณ สิบถึงสิบห้า วิมันจะตัดเข้าเป็นเครื่องเล่นเหมือนเดิมนะครับ แล้วอันนี้รู้สึกว่า HRV ไม่น่าจะทำได้เช่นกันนั่นก็คือการ sync แอร์นะครับ sync แอร์ตรงนี้ก็สมมติว่าเอ่อคนนั่งข้างเราเนี่ยโอ้ยขี้หนาวจังเลยอ่ะเขาไม่ไหวเขาก็สามารถปรับดูนะครับสังเกตตรงนี้นะฮะตอนนี้เป็น low ทั้งคู่เมื่อกี้ sync ไว้ถ้าผมปรับฝั่งนี้ ขึ้นมาแม้ยี่สิบเอ็ดองศายี่สิบสององศาแต่ฝั่งนี้ก็ยัง low อยู่นะครับ แอร์แยกได้นะฮะ แต่รู้สึกว่าพอขับไปคนนั่งข้างหลับแล้วอ่านั่งข้างหลับแล้วโอเคกด sync เลยร้อนร้อนมากนี่ แล้วมาพูดถึงเรื่องแอร์ยังไม่จบนะครับใครคิดว่าด้านหลังร้อนไหมไม่ต้องห่วงนะครับนี่เลย มีแอร์แถวหลังนะครับมีที่ชาร์จไฟนะฮะ ยู เอส บี ครบนะครับนะครับตรงนี้ ก็ยังมีโหมด Econ เบรกมือไฟฟ้านะครับแล้วก็เบรกโฮนะฮะมีให้เช่นเคยอ่ะไล่กันต่อนะหน้าจอก็เป็นแบบ ที เอฟ ที ก็คือเรียกง่ายๆว่าหน้าจอแบบมือถืออ่ะการสะท้อนแสงอะไรเงี้ยมันทำให้เรา เห็นได้ชัดนะครับ พวงมาลัยก็เป็นแบบหุ้มหนังนะครับ ที่มาแบบ multifunction นะฮะ ควบคุมเครื่องเสียง มีบลูทูธนะครับ รับสายวางสาย มี Siri นะครับ แล้วก็มีหน้าจอตรงนี้คือตัวมิดนะครับ ที่ไว้เล่นกับหน้าจอตรงนี้นะฮะ สังเกตดู นั่นครับ เราสามารถกดจากตรงนี้ได้นะฮะ เลือกอะไรก็ได้นะครับ อ่า แล้วก็ที่มาพร้อมกับระบบ Cruise Control นะครับ ที่พลาดไม่ได้เลยนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับถุงลมรอบคันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคู่หน้านะครับ ที่เสาที่เป็นม่านเลยนะฮะ ม่านถุงลมตรงนี้นะครับ แล้วก็ side airbag ตรงนี้นะครับ รอบคันเลยทีเดียว นี่คือจุดหลักๆจุดเด่นนะครับของ CRV นะฮะ เอ่อ ผมว่าก็น่าจะเป็นจุดที่ทำให้เราเริ่มลังเลแล้วแหละ อ่ะ โอเค เดี๋ยวเราออกไปดีกว่านะฮะ เอาละครับ และนี่คือจุดเด่นนะครับของ CRV รุ่น S นะครับ สองตอน ห้า ที่นั่งปี สองพันสิบเก้า กับราคา หนึ่งล้านสามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สีขาวมุกตรงนี้นะฮะ จะต้องเพิ่มเงิน หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับ ส่วนสีดำมุกนั้นจะต้องเพิ่มเงิน แปดพัน บาทนะครับ จุดพิจารณานะครับสำหรับคนที่กำลังจะตัดสินใจซื้อไม่ว่าจะเป็น HRV รุ่น RS รุ่นท็อป หรือจะเป็นรุ่นเริ่มต้นนะครับของ CRV นะฮะ พิจารณานะครับ ผมขอจับจุดละกัน สาม จุดหลักๆเลยนะฮะ หนึ่ง ถ้าคุณอยากได้สลูปนะครับ CRV ไม่มีให้คุณแน่นอนนะครับ สอง นะครับ ในเรื่องของการ maintenance นะครับ แน่นอนนะครับ เครื่องยนต์ สองพันสี่ นะครับ maintenance นะครับ จะสูงกว่าของ HRV ที่เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันแปดร้อย นะครับ และก็ สาม นะฮะ จุดพิจารณานั่นก็คือ อัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันนะครับ เครื่องยนต์ สองพันสี่ แน่นอนนะครับ ต้องกินมากกว่า หนึ่งพันแปดร้อย อยู่แล้วนะครับ ลองพิจารณากันดูแล้วกันนะครับ จุดหลักๆตรงนี้ถ้าหากคุณรับได้นะครับ ผมก็ยังเชียร์นะครับ ที่จะเล่นรุ่นนี้นะครับ CRV นะครับ ก็อย่าลืมนะฮะ ถ้าสนใจในรถของ Honda นะครับ ก็สามารถติดต่อได้ที่ Honda ตลิ่งชันนะครับ ที่อยู่ใกล้ๆสายใต้ตรงนี้นะครับ เบอร์โทร ศูนย์ สอง สี่ สอง สอง สี่ สี่ เจ็ด เจ็ด นะครับ แล้วก็อย่าลืมนะฮะ กดติดตามหรือ Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ เพื่อจะได้รับคลิปใหม่ๆแจ้งเตือนนะครับ รายการ Linkไปเรื่อยนะครับ จะพาคุณไปเที่ยว พาคุณไปกิน และรีวิวรถนะครับ ขอบคุณครับ